วิธีเข้าดิส Bon Ball V สอง นะครับ หนึ่งเมื่อได้รับคำเชิญแล้วกดเข้ามานะครับจะได้รับข้อความนี้นะครับ ให้เรากดตอบรับการเชิญ นะครับพอเข้ามาแล้วรับการเชิญอีกทีนึง อ่าแล้วก็ข้ามไป เข้ามาแล้วเนี่ย เราจะถูกเชิญมาห้องแนะนำตัวนะฮะ ทำไมห้องแนะนำตัวนานจังวะเนี่ยประมาณนี้นะฮะห้องแนะนำตัวเราจะโผล่ขึ้นมาเนี่ยให้เห็นเนี่ยด้วยกันเนี่ยนะครับเป็นห้องแนะนำตัวนะครับ ห้อง name friend ก็คือหลังจากแนะนำตัวเสร็จนะครับ ก็จะมีชื่อของแต่ละคนโผล่ขึ้นมานะครับ วิธีแนะนำตัวสำหรับคนไม่รู้เนี่ยจริงๆต้องเข้ามาอ่านนะครับนะก็คือตามนี้เลยนะพิมพ์ขีด ind นะครับแล้วทำตามที่บอทสั่ง กฎของ Discord Bon Ball นะครับ อ่าน นะครับ แล้วค่อยเข้านะครับ นะอ่ะโอเค ไปต่อนะครับ ห้องเข้ามาห้องแนะนำตัวครับเข้ามาปุ๊บอ่ะเฮ้ยเนี่ย Bon Ball พิมพ์ไว้เพียบเลยหรือคนอื่นพิมพ์ไว้เนี่ยเข้าห้องยังไงวะเนี่ย ไม่ใช่ห้องพิมพ์เล่นนะครับเป็นห้องแนะนำตัวนะครับเข้ามาถึงพิมพ์เลยครับ ขีด ind ปุ๊บ นะก็ถามชื่อเองชื่ออะไรวะทหารต่อไปตอบไปเลยครับ ชื่อบอล อายุล่ะอายุสิบแปดอ่ะอายุสิบแปด ประจำการที่จังหวัดไหนก็คือเองอยู่จังหวัดไหนนั่นแหละนะครับแล้วก็บอกไปว่านนทบุรี ก็ถามว่าใช่ไหมข้อมูลที่เองใส่มาเนี่ยแย่ตอบกดคลิกไปที่ yes แค่นี้เองครับแนะนำตัวเสร็จแล้ว ไม่เอานะครับน้องๆเราต้องอ่านมากกว่าพิมพ์นะครับ อ่านให้เยอะๆนะครับ อ่านให้เยอะสมองเราจะได้ฉลาดฉลาดนะฮะนะความคิดเราจะได้ฉลาดฉลาดพอเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมครับจะอยู่ตรงนี้ชื่อบอลอายุเรือนจังหวัดเพศที่ชอบนนทบุรีแค่นั้นเองครับแค่นี้คุณก็จะเห็นห้องต่างๆแล้วเห็นไหมครับแค่นี้เอง นะครับ you know คุณ you know โอเค หวังว่าน้องๆจะได้สาระจากคลิปนี้นะครับบาย.